ที่ไม่เข้าเพราะผมเองไม่ได้สระเปล่าเบน
ไม่ได้อาบน้ำเลย
เอ้า
ก็ไปอาบไงตัดเสร็จก็ไปอาบไง
โกนโล้นเลยดีกว่ามั้งดูแล้วเนี่ย
หัวมันออกด้วย
ไม่เอาเจ้าทรงเขียน
เอ้ามันอยู่ที่คนตัดแล้วตอนนี้โกนโล้นเลย
เจ้าทรงนักเรียน
ทรงกวนตีนไหม เอาไหม ทรงกวนตีนไหม
เจ้าทรงนักเรียน
เออกระทรวงนักเรียนนั่นแหละ ถอนเหรอ
ขนลุกเลย
ทำไมเจ็บอ่ะ
เออถีบ
นั่งดีๆดิ
น้ำมันก็ย้อยหัวหนูเยอะ
น้ำมันที่ไหนย้อยมั่วพูดไปเรื่อย เหงื่อเองอะดิ
ไม่ใช่เหงื่อ ดูจากตรงแล้วไม่ใช่เหยื่อนะนี่
ไหน
ว่าน้ำมันนะนี่
มึงจะรู้ดีไปได้เบน
นั่งดีๆ
นั่งดีๆตรงๆเดี๋ยวก็เบ๋เดี๋ยวก็เฉ
เดี๋ยวมันจะแหวง
เอาดีๆป๊าพูดอะไรเนี่ยแน่เลย
เฉนะเฉเอ็งนั่งไม่ตรงก็จะเฉไง
นั่งดีๆ
หัวละ40เก็บตังค์ด้วยนะ ช่างมือโปร กลัว กลัวตัดหัวโล้น
เดี๋ยวตัดให้แล้วแต่งให้ลุงยังไม่แต่งข้างๆอ่ะ
เบนโดนกลัวโดนตัดหัวโล้นเหรอ
ตัดไม่หรอกตัดหล่อๆนี่แหละ
พี่เบนก็ตัดข้างๆมัน
ผม
ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดเลย
ครับเดี๋ยวลุงตัดให้ นั่งตรงๆ
ตรงแล้ว
ตรงนี้ยังนี่
ตรงแล้ว
ลุงแต่งตั้งนั่งเฉยๆเดี๋ยวมันจะแหวง
ว่างยงกูนั่น
ไม่โกนหรอโกนทำไม ตัดหล่อๆให้นี่แหละ
หรือเอาของนักเรียนนั่น
เออก็ส่งนักเรียนนี่แหละ ให้ใครมาดูเลย ตัดเสร็จไปถามใครก็ดูก็ได้ว่าส่งนักเรียนไหม
เอาข้างหลังไว้อะ
จะต้องไม่ได้
กลัวอะไรเบน เดี๋ยวตัดให้ ก้มลง ก้มลงดีๆ เป็น จักรจี้เหรอ่ะ ผมมันคัน มาข้างๆเสร็จแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้ว หล่อแล้วไปดู ส่องกระจกดูไป